มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ ด้วยเวลา
ก็แค่10,000 กว่าบาทเองเศษเงินเนี่ย
โอ้ย เรียบเท่มากเลยอ่ะ
เฮ้ย ข้าขอลองขี่หน่อยดิ น่าจะนุ่มน่าดูเลยอะ
แล้วตกลงจะไปปั่นที่ไหนเนี่ย เส้นสุวรรณภูมิ หรือว่าบึงมะขามเทศ
อืมก็ว่าน่าจะรอให้หมดหน้าร้อนนี้ไปก่อนค่อยว่า
จะฝนตกแดดออกหรือพายุเข้ายังไงเนี่ย คนรักสุขภาพเขาต้องปั่นตลอดนะเว้ย
นี่เองจริงจังมากไปปะเนี่ยสมัยเนี่ยนะเขาซื้อมาปั่นเอาเท่กันทั้งนั้นแหละ ถ่ายรูปอดลงไอจี เพื่อให้เห็นว่าแบบ ไม่ตกเทรนก็พอแล้วอะไรประมาณเนี่ย
สรุปว่าซื้อมาอวด
เฮ้ย เงินก็เงินพ่อไอริส มันจะซื้อมาอวดมาโชว์อะไรก็เรื่องของมันปะวะ โหยแต่รถสวยมากเลยอ่ะขอค่ายืมไปขี่หน่อยดิ
ของแบบเนี่ยนะ ใครก็จะให้ยืมกันถ้าเองอยากได้เองก็ไปซื้อสิมีปัญญาหรือเปล่าล่ะ แค่หมื่นต้นๆเอง
อาร์ต ช่วยไปดูอีกครีมนวดกล้ามเนื้อบนหัวเตียงให้พ่อหน่อยดิลูก
มันอยู่ตรงไหนของหัวเตียงอะครับพ่อผมไม่รู้หรอก
ก็อยู่ตรงหัวเตียงแต่แถวนั้นแหละหัวเตียงมันจะมีอยู่กี่ที่ล่ะลูกเอ้ย
พ่อก็รู้ว่าผมหาอะไรไม่เคยเจออะพ่อขึ้นไปดูเองดีกว่ามั้ง
แกก็เห็นเนี่ย ว่าพ่อเนี่ยขาเจ็บอยู่ ไปดูให้หน่อยสิลูกเอ้ย
ก็เพราะไม่ยอมขยันเรียนตั้งแต่เด็กๆไง โตขึ้นมาถึงต้องใช้แรงงานหนักขนาดเนี้ย
ไปเอาให้พ่อได้ยัง
ทำไมพ่อไม่หัดพยายามให้มันมากกว่านี้หน่อยเนี่ยจะได้ขยับขึ้นไปเป็นผู้รับเหมากับเขาบ้าง เนี่ยแหละงานก็หนักเงินก็น้อยแถมยังต้องมาเจ็บตัวอีก คุ้มกันไหมเนี่ย
อ้าว แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย แล้วไม่ไปโรงเรียน
คือผมรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเพลียๆเหมือนจะไม่สบายอะไรก็ไม่รู้อะครับขอไม่ไปเรียนสักวันแล้วกันนะครับ
นี่ถ้าแกไม่อยากลำบากเหมือนพ่อเนี่ยก็ขยันเรียนหน่อยสิลูก แกก็รู้เนี่ยว่าคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นไง มันก็เป็นได้แค่นี้
พ่อจะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย ผมขี้เกียจฟัง
ไม่อยากให้เขาบ่นเนี่ยก็ทำตัวดีๆสิ ไป เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปโรงเรียนซะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่สบายอ่ะ
ไม่สบายแล้วยังจะออกไปข้างนอกเนี่ยนะ
นี่พ่อจะยุ่งอะไรกับชีวิตผมนักหนาเนี่ย เอางี้ พ่ออยากให้ผมไปเรียนนักใช่ไหม งั้นพ่อก็ต้องซื้อจักรยานคันใหม่ให้ผม
แกจะเอาจักรยานไปทำไมโรงเรียนแกก็อยู่ตั้งไกลไปปั่นทำไมให้มันเหนื่อยเฮ้ยลูก
เอาเหอะน่าพ่อก็ซื้อมาเหอะขอเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยผมไม่ยอมไปเรียนจริงๆด้วย
นี่ เมื่อวันซืนน่ะ บังไปปั่นจักรยานมา แต่ทำไมคนถึงมองเพียบเลย
อืมแสดงว่ารถบังนี่แบบเท่มากใหม่สุดยอด
ไม่ใช่อะไรหรอก ขับรถล้มมาเด
<laughs> ลม
ไม่น่าเลยถึงมอง นี่อย่าบอกนะที่ว่าพ่อแกจะซื้อจักรยานให้เนี่ย คือรุ่นใหม่ล่าสุดไอ้คันเนี้ยเหรอ
นี่พ่อทำอะไรของพ่อเนี่ย
จักรยานคันใหม่ของแกไงลูกที่แกอยากได้นี่พ่อไปดูร้านเนี่ยมือสองสภาพดี คันละตั้งเป็นพันแน่เป็นไงชอบไหมลูกแกจะได้ขี่ไปโรงเรียนไงลูก
ถ้าพ่อมีปัญญาซื้อใหม่ให้แค่เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อ ผมอายเขาพ่อพ่อได้ยินไหมผมอายเขา โว้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยเฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรปล่อย ปล่อย ปล่อย นี่พวกแกเป็นใครเนี่ยแล้วเล่นตลกบ้าอะไรข้าไม่สนุกด้วยนะเว้ย
หุบปากแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีๆไม่งั้น แกได้คุยกับลูกตะกั่วแน่
ข้ามีเกมบางอย่างมาให้แกเล่นนะ
นี่แกเป็นใครเนี่ยทำไมเสียงคุ้นๆเนี่ย
แกสนใจให้กติกาก็พอละ แกอยากได้จักรยานใหม่ใช่ไหม
เอ้ยนี่แกรู้ได้ไงเนี่ย แกต้องเป็นคนใกล้ตัวข้าแน่ๆเลยใช่ไหม
นี่แกอยากลองดีใช่ไหม เงียบแล้วก็ฟัง
จักรยานใหม่แกจะได้เมื่อทำงานที่เนี่ย ง่ายๆแค่5 วัน
5 วัน บ้ากันไปใหญ่แล้ว ถ้าข้าหายตัวไป5 วันเนี่ยพ่อข้าจะต้องแจ้งตำรวจตามหาข้าแล้วก็ตามจับพวกแกแน่ พวกแกระวังตัวไว้ดีเถอะ
เรื่องพ่อแก ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขารู้อยู่แล้วว่าแกอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วจักรยานน่ะจะเอาไหม ถ้าไม่เอาจะได้ส่งกลับไป
ทำงานแค่5 วันน่ะได้จักรยานคันละเป็นหมื่นใครไม่เอาก็โง่แล้ว เหยาะแยะแบบนี้เนี่ย ข้าว่ามันไม่สู้หรอก เอามันกลับบ้านไปเถอะ
ก็ได้ ข้ายอมรับเงื่อนไข แล้วแกจะให้ข้าทำอะไรบ้างอะ
แกก็ทำเหมือนคนปกติที่นี่เขาทำกันอะแค่5 วันดูดิแกทำได้ไหม มันเริ่มตรงนี้ก่อนเลยมา
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย นี่มันงานบ้าอะไร ทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย
นี่แค่บ่าย 3เองนะ ยังไม่ได้เวลาเลิกงาน
แต่ข้าเหนื่อย เหนื่อยจนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย แต่แกจะอดได้จักรยานใหม่นะเว้ย
โอ๊ยข้าไม่ทำอะไรมันละจักรยานบ้าบออะไรข้าไม่ได้อยากได้แล้วเนี่ย พวกแกปล่อยข้าไปสักทีอะข้าอยากกลับบ้าน
แต่ก่อนกลับ แกตามมานี่
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรอ่ะแกจะพาข้าไปไหนเนี่ย นี่พวกแกจะทำบ้าอะไรของพวกแกเนี่ยโอ๊ย มันเจ็บนะเว้ย
แกทำงานแบบนี้แค่ไม่ถึงวัน แกบ่นว่าเหนื่อย ดูนั่นสิ นั่นใคร
ก็งานของคนที่ไม่ตั้งใจเรียนไง จบแค่ป.4 วุฒิการศึกษาต่ำต้อย เลยต้องเอาแรงของตัวเองมาแลกกับเงินเพื่อให้ลูกใช้อย่างฟุ่มเฟือยไง
นี่เป็นพวกแกเองเหรอ
เป็นไง แล้วยังอยากจะได้จักรยานคันใหม่อยู่ไหม
อ้าวอาร์ต มาได้ไงอะลูก เรื่องจักรยานน่ะ พ่อขอโทษด้วยนะลูก เดี๋ยว เบิกค่าแรงล่วงหน้าได้เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อคันใหม่ด้วยกันนะ
คือ ใครบอกว่าผมอยากได้คันใหม่แล้วครับ จริงๆคันนี้ก็เท่ดีออกนะครับ ที่สำคัญ มีที่ให้พ่อซ้อนหลังด้วย พ่อขึ้นมาสิครับเราจะได้กลับบ้านไปด้วยกัน นะครับ
ปั่นไหวแน่นะลูกพ่อหนักนะเนี่ย
น่าจะไหวครับ
ไปกันได้แล้วลูก
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา